เพียงก็ไม่
สวัสดีครับทุกท่านนะ ตอนนี้คนบ้าเห็ดก็ลงมาในทุ่งนานะครับ นี่ เมื่อกี้ไปจับปลา ในน้ำที่มันปลาขอนนะท่านผู้ชม ก็คือน้ำมันแห้ง แล้วปลามันก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่จุดที่มันมีน้ำอยู่ในคาอยู่ในทุ่งนา แต่ว่ามันไม่ได้เนาะนี่ นะเต็มคุเลยรองเท้าบูทนะท่านผู้ชมไม่มีปลาเลย นะ ไปโชว์ก่อนไม่มีปลา <laughs> ก็เลยไปเจออะไรเนี่ย ผักที่ไม่มีใครปลูกนะท่านผู้ชมมันอยู่ในทุ่งนานะฮะ
มาแล้วก็ตากแห้งเอาไว้
อันนี้คือผักขะแยง นะก็เจอผักขะแยงนะท่านผู้ชม
จะได้
มันเป็น
ก็เลยจะเก็บไปตากแห้งเวลาเราจะแกงอะไรเราก็ ใส่ได้
ใน ในตัวตลาดเนี่ยเขาขายเนาะ
ความรู้สึก
เขาขายกำละสิบบาทแต่ว่าแถวบ้านผมนี่เต็มทุ่งนาเลยท่านผู้ชม มันจะเกิดเฉพาะทุ่งนาที่เขาไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเนาะ เขาไม่ค่อยใส่ปุ๋ยแล้วก็มันจะเกิดพร้อมๆกันกับหญ้าไว้ง่าย ต้นนาข้าวคนไหนที่ดูแล ไม่ทั่วถึงอ่ะ ไว้ง่ายคุมคุมหญ้าไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยมันมันคล้ายๆเป็นหญ้า มันจะเกิดคู่กันกับต้นหญ้า นะฮะ อันนี้คือผักขะแยง นะไม่รู้ว่าหลายคน รู้หรือเปล่าอันนี้ก็จะเก็บไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
ตากเอาไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้
ตากแล้วก็ใส่ตู้เย็น
อ้าวเดี๋ยวเขาก็ไถเลยได้นี่
นะตากแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะท่านผู้ชม
เห็นแล้วได้นี่
นะ อันนี้นะจะเอาไปตาก
ไปทำปังได้
นะ ผักขะแยงเนี่ยมัน เมนูที่ทำกินแล้วมันอร่อยที่สุดก็คือแกงหน่อไม้ เวลาเราแกงหน่อไม้เรา เอาผักขะแยงเนี่ยใส่แกงหน่อไม้มันจะมีกลิ่นหอม นะฮะ แล้วก็ หอมมากนะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงนะทุกท่าน
ผักตะแยง ผู้ใดนอกแกงหน่อไม้
นะถ้า ถ้ามีเขามีเพลงแล้วนะผักขะแยงเนี่ย หอมผักขะแยงยามฟ้าแรงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ห้องยามฟ้า หอมห้วยห้วย
เอาบ้านใช่ไหม
เขียดโมเขียดขาคำ
อุ้ย
เบิ้งหมอลำพากันมวน
เก่งเลย ตกใจ
ตกใจอะไร ฮะ
กิ่งไม้นึกงู
โอ้ตกใจกิ่งไม้นิดหน่อย นะ
โอ้ย
นี่นะหอมผักขะแยงยามฟ้าแรงค่ำลงมา
ขวัญเสีย
แอบแอบเขียดจะนา
ตาเรียกลูกดูสภาพเป็นอย่างนั้นอ่ะ อุ้ยตาดูกุจีนี่เราไม่ได้
ไอ้หลง
เอาเป็นอะไรลูก
หลง เป็นไรอ่ะหมา ไปขึ้นรถเร็วมาขึ้นรถ อ้าวไม่เคย เล่นกับ
ตาจะดูกุจีนะตากองขี้ควายนะสวัสดีค่ะ
ทุกท่าน ไป
ตา เห็นไหมกองขี้ควายนะเต็มเลย
นี่ท่านผู้ชมเราก็
โอ้เสียดายมากเลย
เดินทางกลับหลังจากเมื่อกี้พี่บ่าว นะพาไป
พี่บ่าวได้ปลาได้
แกปลาแกก็ใส่นั่นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แกปลาแกเนี่ยวางตรงนั้นครึ่งคุ
เหรอ
เออแกบอกว่าเจ๊แบ่งไปว่ะ มันไม่ได้แบ่งครึ่งคุ
แสดงว่าแกเอาไปหมดแล้ว
ไม่ใช่แกเอาเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้น้ำแห้งๆนี่แกเจอ
นะ ก็เมื่อกี้พี่บ่าวชวนไปเอาปลา ในทุ่งนาที่น้ำมันแห้ง แล้วพี่บ่าวแกได้ครึ่งคุใช่ไหมแต่เราไม่ได้สักตัวเลย เราหากินไม่ขึ้น <laughs> นะสรุปก็คือได้ผักขะแยง เอาไปตาก แช่ตู้เย็นไว้ โอ้ข้าวพี่บ่าวดูดิ ล้มแล้วนะพี่น้อง
แห้งมาไปจอกไป
ข้าวพี่บ่าวจากสวยๆ กลายเป็นล้มระเนระนาดเลย นะมันหนักเกินนะท่านผู้ชมมันหนักรวงนะฮะ
ข้าวมันเป็นเนาะ
นี่จบเลยนะ
ไม่เป็นไรรถ
ถ้าถ้าล้มแบบนี้นี่เกี่ยวข้าวนี่งงกันตายห่าเลยนะพี่น้องเอ้ย
ทำไมรถไม่แรงตาดูกล้วยได้ตาเลยไม่ถึงเลยนี่
โอ้กล้วยเดี๋ยวเช็คกล้วยก่อน
กล้วยเยอะๆหมดทำไมมันแก่หนึ่ง
โอ้กล้วยตัด
เดี๋ยวก็ได้ตัดด้วยนี่
ตัดเลยนี่
ไม่ต้อง
ตัดเลยเจ้าจะเก็บไว้ทำไม อันนี้กล้วย
เขาบอกเจ้าว่าเอาอะไรค้ำกล้วยนั้นที่มันออกเดี๋ยวมันล้มอีกเสียดายมากเลยตรงนั้นน่ะวันนั้นบอกว่าตาไปเอานั่นมา ไอ้นี่ไว้เจ้าก็เคยเห็นไหมที่มันล้ม
นี่นะกล้วยหลังบ้านผมมันล้มนะ มันกำลังเป็น อันนี้อยู่เลยนี่ ล้มแล้วก็ทิ้งเลย
นี่นี่ต้นนี้จะล้มนี่นี่
นี่ต้นนี้กำลังจะล้มเนาะต้องมัดเอาไว้ โอ้ใกล้ล้มแล้วเฮ้ย ตัวนี้อ่ะ นี่ยังได้อยู่ ลง มาลง นี่นะท่านผู้ชมบรรยากาศยามเย็นนะ ไปหาจับปลา นะ ปลาน้ำข่อนนะพี่น้องน้ำข่อนก็คือน้ำมันลด ลดข่อนลงไป นะไปวิ่ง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  วิ่ง วิ่ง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  มาแล้วมาทางนี้แล้ว ไอ้ตะโอ้โห หอมแห้งแรงน้อยยังจะไปกัดเขาอีก โอเคครับทุกท่านนะฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ